มันไม่ได้มีประตูเป็นกอบเป็นกำกับตำแหน่งแนวรุก มันไม่ได้แบบโหจ่ายบอล killer pass ให้เห็นในทุกเกม ก็แค่เลี้ยงไปเรื่อยๆ กลายเป็นว่าผลงานของแม็กซิแมงในปีนั้นเนี่ย 25 เกมยิงไป 3 ประตูกับอีก4 แอสซิสต์ดันเริ่มไม่ตอบโจทย์แฟนบอลแล้ว จากที่เคยชอบที่เคยตื่นตาตื่นใจกลายเป็น ทรงผมขัดใจแม่ ฟอร์มแย่ขัดใจคุณ ตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เริ่มมีคนบ่นครับว่าเป็นนักเตะขี้เลี้ยง ขี้เกียจเล่นเกมรับไม่ไล่แดนบนจบสกอร์ก็ไม่คมยิงเหินยิงข้ามคานเป็นประจำ คิดก็ไม่ฉะฉานตัดสินใจไม่ดีในพื้นที่สุดท้าย เล่นมากจังหวะจนเกินไปบางทีเนี่ยไปเลี้ยงตะพึดตะพือ สุดท้ายแล้วครับด้วยปัจจัยหลายต่อหลายอย่างนักเตะรายนี้ก็ต้องออกจากทีมไปนะครับท่ามกลางความเสียดายแล้วก็แฟนบอลก็เสียใจเหมือนกัน สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับเพราะทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่าครับวันนี้ผมใส่เสื้อของนิวคาสเซิลครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของอแล็ง แซงต์-มักซิแม็งครับนักเตะที่เพิ่งย้ายไปอยู่กับอัลอาลีในลีกซาอุดิอาระเบียครับด้วยค่าตัวราวๆประมาณสัก23ล้านปอนด์ครับหรือประมาณ25ล้านยูโรนั่นเองตลอด4ปีที่ผ่านมาครับอแล็ง แซงต์-มักซิแม็งเนี่ยอยู่ในอ้อมกอดของทูนอาร์มี่ อยู่ในอ้อมกอดของเดอะแม็กพายส์ครับเป็นนักเตะประเภทที่ว่าอยู่ให้คนบ่นแต่จากไปให้คนคิดถึงฮะเพราะว่าตอนที่เขาอยู่เนี่ยคนก็ชอบบ่นวิธีการเล่นรูปแบบการเล่นในสนามความเฉยชาในบางครั้งที่ไม่ค่อยไล่บอลนะครับแล้วก็การตัดสินใจในพื้นที่สุดท้ายที่ไม่ดีนัก จนทำให้เนี่ยการผลิตประตูหรือว่าแอสซิสต์เนี่ยมันไม่เป็นกอบเป็นกำเท่ากับความสามารถที่เขามีแต่วันที่ ทีมเนี่ยตัดสินใจปล่อยแม็กซิแมงออกไปครับไปอยู่ในลีกซาอุดิอาระเบียในวัย 26 ปีเท่านั้นเนี่ยโอ้โหแฟนบอลก็รู้สึกเสียดายรู้สึกเสียใจครับที่นักเตะ หนึ่งรายนะที่สู้กับทีมหนีตกชั้นกับทีมมาจนวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่ากลับมาอยู่ในเส้นทางที่ประสบความสำเร็จเป็นรองแชมป์คาราบาวครับรวมไปถึงคว้าอันดับที่4ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลที่จะถึงนี้ แต่ว่า โดยวิถีฟุตบอลครับตัวเขาก็ต้องย้ายออกจากทีมไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ยในทีมเนี่ยมีตัวเลือกทางปีกตัวเลือกทางด้านข้างค่อนข้างเยอะวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของแม็กซิแมงกันครับตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันครับก่อนที่จะไปโลดแล่นอยู่ในลีกซาอุดิอาระเบียครับแม็กซิแมงผ่านอะไรมาบ้างและเขาเป็นอย่างไรนะครับในช่วงเวลา4ปีตลอดที่อยู่กับนิวคาสเซิลมีผลงานอย่างไรแต่ก่อนอื่นก่อนจะไปพูดถึงเรื่องของแม็กซิแมงก็อยากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนนะครับก็จะมีเรื่องราวของนิวคาสเซิลบวกกับเรื่องราวของฟุตบอลไทยแล้วก็เรื่องราวของกีฬาไทยอื่นๆที่ผมอยากจะไปหาข้อมูลมาแล้วก็นำมาเสิร์ฟให้ทุกท่านได้เสพกันนะครับแม็กซิแมงเนี่ยเกิดในช่วงเดือนมีนาคมนะครับปี 1997 ตอนนี้ก็ บวกลบคูณหารก็เป็นทั้งหมด 26 ปีนะครับสำหรับอายุบ้านของแม็กซิแมงนะครับปกติแล้วนักเตะที่เป็นนักเตะผิวสีดำมาจากประเทศฝรั่งเศส ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนักเตะที่ค่อนข้างยากจนพ่อแม่มาจากแอฟริกา แต่แม็กซิแมงไม่ใช่แบบนั้นครับแม็กซิแมงเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยครับเขาเติบโตในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส คุณพ่อเนี่ยมาจากกวาเดลูปนะฮะส่วนคุณแม่มาจากดินแดนเฟรนช์เกียนาจังหวัดพ้นทะเลของประเทศฝรั่งเศสแม็กซิแมงเป็นลูกคนสุดท้ายในครอบครัวนะครับที่มีลูกทั้งหมด 3 คนวัยเด็กของแม็กซิแมงเขาเป็นคนที่ชอบเต้นชอบแฟชั่นครับด้วยความที่บ้านเนี่ยค่อนข้างมีฐานะทำให้เขาเนี่ยได้เข้าถึงเรื่องของทีวีเรื่องของโทรทัศน์เรื่องของอินเทอร์เน็ตได้เห็นการเต้นใน YouTube ก็ชอบฮะชอบการเต้นชอบแฟชั่นโลกของเขาเนี่ยไม่ใช่โลกที่แคบแล้วก็ไม่ได้เห็นอะไรนะครับเพราะว่าบ้านเนี่ยค่อนข้างมีตังค์ก็ได้เห็นนู่นได้เห็นนี่ก็เลยชอบฮะแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเขากลับชอบเรื่องของกีฬาเป็นพิเศษในวัยเด็กเขาชอบเล่นกรีฑาฮะหรือว่าวิ่งเนี่ยแหละฮะเพราะว่าเขามีพื้นฐานเป็นคนที่วิ่งเร็วครับแล้วก็ต่อมาฮะชอบเล่นฟุตบอลพอชอบเล่นฟุตบอลเนี่ยตัวเองมีพื้นฐานในการวิ่งเร็วอยู่แล้วเนี่ยก็เลยชอบเล่นเป็นพื้นที่ด้านข้างครับหรือว่าปีกในการเลี้ยงบอลกระชากบอลชอบเลี้ยงบอลมีความเร็วหลังจากนั้นครับในวัยประมาณสัก4ขวบก็ได้ไปทดสอบฝีเท้าและก็อยู่ร่วมกับทีมท้องถิ่นก่อนที่8ขวบเนี่ยจะไปอยู่ร่วมกับทีมที่มีชื่อขึ้นมานิดนึงฮะนั่นก็คือบูโลนนั่นเองอยู่กับบูโลนตั้งแต่8ถึง14ขวบครับก่อนจะย้ายมาอยู่กับแซงเอเตียนแซงเอเตียนก็เป็นทีมที่ถือว่ามีชื่อในระดับอีกระดับหนึ่งแล้วอยู่กับแซงเอเตียนตั้งแต่อายุ14ปีครับก่อนจะถูกดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของแซงเอเตียนในปี 2013 ด้วยวัยเพียงแค่16ปีเท่านั้นเขาลงสนามให้กับแซงเอเตียนครับจำนวน 2 ฤดูกาลเนี่ย17 นัดทุกถ้วยทุกรายการในฤดูกาล 2013 ถึง 2014 และก็ฤดูกาล 2014 ถึง 2015 นะฮะก่อนจะย้ายไปอยู่กับโมนาโกทีมใหญ่เลยครับในปี 2015 หรือว่าเมื่อประมาณสัก 8 ปีที่แล้วด้วยวัยเพียงแค่ 18 ปีเท่านั้นครับซึ่งก็ถือว่ายังเป็นดาวรุ่งอยู่พอไปอยู่กับทีมใหญ่อย่างโมนาโกเป็นทีมใหญ่ในลีกเอิงของฝรั่งเศสเนี่ยทำให้ตัวเขาเนี่ยถูกปล่อยยืมก่อนครับไปอยู่ในลีกเยอรมันนะในบุนเดสลีกากับสโมสรฮันโนเวอร์ในวัย 18 ปีในฤดูกาล 2015 ถึง 2016 เนี่ยเขาลงสนามไปทั้งหมด 17 เกมยิงได้ 1 ประตูซึ่งก็ถือว่าเป็นประตูแรกในศึกฟุตบอลลีกสูงสุดของเจ้าตัวนะฮะไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศฝรั่งเศสหลังจากนั้นครับในฤดูกาล 2016 ถึง 2017 นะครับก็ได้กลับมาอยู่กับบาสเตียในลีกเอิงของฝรั่งเศสนะฮะซึ่งการกลับมาที่ลีกเอิงของฝรั่งเศสกับบาสเตียคราวนี้เขาได้เล่นเยอะแล้วฮะเล่นไปทั้งหมด 36 นัดยิงไป 3 ประตูทุกถ้วยทุกรายการนะครับตอนวัยเนี่ยแตะหลัก 20 ปี ซึ่งผลงาน 36 เกมกับบาสเตียเนี่ยก็ทำให้โมนาโกตัดสินใจดึงกลับมาสู่ทีมชุดใหญ่ของโมนาโกในฤดูกาล 2017 ครับ แต่ว่าได้ลงสนามเพียงนัดเดียวเท่านั้นก็ถูกปล่อยตัวนะครับไปให้กับนีสซึ่งถือว่าเป็นทีมร่วมลีกเอิงเนี่ยลงสนามให้นีสนะครับจำนวน 2 ฤดูกาลทีนี้เนี่ยพอลดขนาดของทีมลงมาจากโมนาโกลงมาถูกปล่อยตัวลงมาอยู่กับนีสนะฮะในฤดูกาล 2017 ถึง 2018 แล้วก็ 2018 ถึง 2019 เนี่ยกลายเป็นตัวหลักตัวจริงของนีสเลยฮะ 2 ฤดูกาลลงไป 64 เกมในลีกยิงไป 9 ประตูครับส่วนผลงานทุกถ้วยทุกรายการเนี่ย 2 ฤดูกาลลงไป 74 เกมเฉลี่ยแล้วฤดูกาลละ 37 เกมเลยนะยิงไป 11 ประตูบวกกับอีก 14 แอสซิสต์ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในลีกยุโรปนะฮะในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาอายุประมาณสัก 22 ปี ปี 2019 ครับนิวคาสเซิลภายใต้การคุมทัพของสตีฟ บูชและก็มี เจ้าของทีมอย่างไมค์แอชลีย์นะฮะก็ถือว่าเป็น ทีมในยุคเดิมเมื่อประมาณสัก 4 ปีที่แล้วก็ได้ยื่นซื้อฮะอแล็งแซงแม็กซิแมงมาร่วมทัพครับแล้วก็คว้ามาได้ด้วยค่าตัวราวๆประมาณสัก 20 ล้านยูโรซึ่งเป็นปีเดียวกับที่ซื้อโจลินตัน 40 ล้านปอนด์นะครับจากฮอฟเฟนไฮม์ในลีกบุนเดสลีกาเยอรมันมีการเซ็นสัญญาแอนดี้คาโรฟรีจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงเวลานั้นด้วยแล้วก็มีการดึงตัวเอมิลคราฟนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่น่าจับตามองจากอาเมียงส์นะครับในลีกฝรั่งเศส 5 ล้านปอนด์ปีนั้นฮะปี 2019 นิวคาสเซิลก็ถือว่าจับจ่ายใช้สอยใช้ได้เพราะว่าแค่โจลินตันกับทางด้านของแม็กซิแมงเนี่ย2คนนี่ก็ราวๆสัก 60 ล้านแล้วโดยปีนั้นนะฮะนิวคาสเซิลเนี่ยมีการปล่อยตัวนักเตะที่เป็นนักเตะแนวรุก 3 รายโคเซลูฮะอาโยเซ่เปเรสเนี่ยไปเลสเตอร์ผมชอบมากเลยเปเรส 30 ล้านนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับทีมชาติเกาหลีใต้ก็คือกีซุงยองนั่นเองแม็กซิแมงเนี่ยก็เข้ามาเป็นตัวหลักตัวจริงแล้วก็มาเป็นตัวที่แบกความหวังของนิวคาสเซิลเอาไว้ซึ่งดีลนี้เนี่ยมันเป็นดีลที่ผมจำได้ว่ามันน่าตื่นตาตื่นใจเพราะเขาเป็นนักเตะที่ถือว่าเล่นดีอยู่ในลีกเอิงน่าจับตามองมีจำนวนประตูที่ ค่อนข้างเยอะนะครับ11 ประตูกับตำแหน่งปีกแล้วก็มีอีก 14-15 แอสซิสต์ไม่ธรรมดานะฮะ แล้วก็คนค่อนข้างคาดหวังไว้เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ทีมอย่างนิวคาสเซิลที่อยากจะได้ ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันมีทีมใหญ่อย่างอาร์เซนอลก็อยากจะได้เช่นกันแล้วก็ยื่นซื้อตั้งแต่ตอนอยู่โมนาโกรอบหนึ่งแล้วแต่เลือกไปนีสแล้วก็ยื่นซื้อตอนที่อยู่นีสอีกรอบหนึ่งแต่สุดท้ายเลือกมานิวคาสเซิลเพราะฉะนั้น มันทำให้แฟนนิวคาสเซิลรู้สึกเฮ้ยเด็กคนนี้เนี่ยมันน่าสนใจทั้งโอ้จิตวิญญาณก็ตั้งใจที่จะมานิวคาสเซิลนะครับแล้วก็ เรื่องของฟอร์มการเล่นก็น่าตื่นตาตื่นใจ ซึ่งคนที่ถือว่าเป็นคนที่มีส่วนร่วมกับการที่นิวคาสเซิลเนี่ยสามารถดิวแม็กซิแมงมาอยู่กับนิวคาสเซิลได้ นั่นก็คือฮาเต็มเบนอักฟาครับ นี่คือนักเตะที่นิวคาสเซิลเนี่ยเคยไปดึงตัวมาจากลีกฝรั่งเศส แล้วก็เล่นได้ดีมาก มีประตูที่ยอดเยี่ยมถ้าจำกันได้ครับ เจอกับเอเวอร์ตันเป็นหนึ่งในประตูที่สวยที่สุดตลอดกาลของนิวคาสเซิลเลยก็ว่าได้ เบนอักฟาเนี่ยหลังจากที่ออกจากนิวคาสเซิลเขาก็กลับไปฝรั่งเศส แล้วก็ไปรู้จักกับทางด้านของแม็กซิแมงแล้วก็เป็นเพื่อนกันครับ แล้วก็แนะนำว่าเฮ้ยแม็กซิแมงที่นิวคาสเซิลเนี่ยมีบรรยากาศฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม สนามฟุตบอลยอดเยี่ยม แฟนบอลยอดเยี่ยม ภาพรวมของฟุตบอลที่นั่นน่ะดี บรรยากาศดีแล้วก็มีโอกาสที่เจ้าตัวเนี่ยจะได้เฉิดฉาย แล้วก็โอกาสการลงสนามน่าจะเยอะกว่าตอนไปอยู่กับอาร์เซนอลก็ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ช่วยให้นิวคาสเซิลเนี่ยสามารถที่จะดิวแม็กซิแมงมาอยู่กับนิวคาสเซิลได้ ปีแรกครับในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ไอปีโควิดเนี่ยแหละครับ แม็กซิแมงลงสนามทุกรายการครับ 30 เกมยิงไป 4 ประตูครับในลีกเนี่ยเล่นไป 26 เกม ตัวจริง 23 นัด ยิงไป 3 ประตูนะครับ แล้วก็มี 5 แอสซิสต์ด้วยประตูแรกเนี่ยเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในวันที่ 5 ธันวาคมครับ 2019 แฟนบอลเนี่ยชอบมาก เพราะว่าปีนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลไม่ได้ลุ้นหนีตกชั้นแบบน่ากลัวเท่าไหร่นักนะครับ แล้วก็ตัวของแม็กซิแมงเนี่ยถือว่าเป็นนักเตะที่โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งของนิวคาสเซิลในฤดูกาลนั้น มีความเร็วครับเลี้ยงกินตัวได้ดีนะครับ แล้วก็สามารถ สร้างความหวือหวาคู่แข่งเนี่ยจับทางยาก และนอกเหนือจากเรื่องของฟุตบอลแล้วเนี่ยเอกลักษณ์อื่นๆครับเป็นคนยิ้มง่ายสนุกสนานเวลาดีใจกับบางทีก็ชอบเต้นนะครับแล้วมีผ้าคาดเนี่ยผ้าคาดผมอะไรอย่างเงี้ยที่มันแบบดูเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับซึ่งแฟนบอลก็รู้สึกมันไม่ได้มีแบบนักเตะที่มี movement มีกริยามีความสนุกสนานแบบนี้มานานแล้วนะครับแล้วก็ตื่นตาตื่นใจ แต่ว่าในฤดูกาลต่อมาฮะ สิ่งที่แฟนบอลเนี่ยเคยตื่นตาตื่นใจแต่พยายามที่จะละเลยในเรื่องของการตัดสินใจพื้นที่สุดท้ายที่ไม่คมการเล่นมากจังหวะ มันเปิดเผยในฤดูกาลต่อมาในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ซึ่งฟอร์มการเล่นของนิวคาสเซิลในช่วงแรก 20 เกมแรกเนี่ยแพ้ไป 11 นัด เสมอ 4 นัด และชนะเพียงแค่ 5 นัด มีแค่ 19 แต้มจาก 20 เกมแรก กลายเป็นว่าสิ่งที่เรียกว่าฮันนีมูนในช่วงแรกกับทางแม็กซิแมงเฮ้ยตื่นเต้นนู่นนี่นั่น แต่พอมันไม่ได้มีประตูเป็นกอบเป็นกำกับตำแหน่งแนวรุก มันไม่ได้แบบโหจ่ายบอล killer pass ให้เห็นในทุกเกม ก็แค่เลี้ยงไปเรื่อยๆ กลายเป็นว่าผลงานของแม็กซิแมงในปีนั้นเนี่ย 25 เกมยิงไป 3 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ ดันเริ่มไม่ตอบโจทย์แฟนบอลแล้ว เริ่มมีคนบ่นครับว่าไอ้เป็นนักเตะขี้เลี้ยง ขี้เกียจเล่นเกมรับไม่ไล่แดนบนจบสกอร์ก็ไม่คมยิงเหินยิงข้ามคานเป็นประจำ คิดก็ไม่ฉะฉานตัดสินใจไม่ดีในพื้นที่สุดท้าย เล่นมากจังหวะจนเกินไปบางทีเนี่ยไปเลี้ยงตะพึดตะพือ ไปเลี้ยงหลบได้หนึ่งคนและไม่จ่ายเพื่อนรออยู่ ดันไปเลี้ยงอีกจังหวะหนึ่งเพื่อนล้ำหน้าแล้ว คือมันกักกักจังหวะไปหมด แต่โชคดีในฤดูกาลนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลมารอดตกชั้นหลังจากที่ไปได้โจวิลล็อกมาในครึ่งฤดูกาลหลังนะครับแล้วก็ระเบิดฟอร์มเลยยิงไป 8 ประตูจาก 14 เกมในครึ่งฤดูกาลหลัง นั่นก็ทำให้มีส่วนช่วยให้นิวคาสเซิลเนี่ยรอดพ้นจากการตกชั้นได้โจวิลล็อกในช่วงนั้นยืมมาก่อนที่จะซื้อขาดจากอาร์เซนอลกลายเป็นโจวิลล็อกเนี่ยกลายเป็นเหมือนกับแฟนบอลรักแฟนบอลชอบไปแทนที่ของทางด้านของอแล็งแซงแม็กซิแมงทางด้านของอัลมิรอนช่วงนั้นอัลมิรอนก็มีฟอร์มการเล่นที่ตกลงในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 โดนบ่นทั้งคู่เนี่ยแหละฮะ และในปีต่อมาครับในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 มันเป็นช่วงที่มีฟอร์มการเล่นที่แย่มากๆ 14 เกมแรกนิวคาสเซิลไม่ชนะใครเลยฮะ และ 14 เกมแรกหากไม่ชนะใครในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษย้อนกลับไปสถิติแบบนี้ครับ ไม่เคยมีใครรอดพ้นจากการตกชั้นได้เลย แต่ว่าในช่วงหลังจาก 14 เกมแรกโดยประมาณเนี่ยก็มีทางด้านของการเปลี่ยนแปลงของ Newcastle United นะครับ ก็คือมีการ เทคโอเวอร์ของกลุ่มทุน PIF แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของผู้บริหารและก็เฮดโค้ชเปลี่ยนจากสตีฟบูชนะครับกลายมาเป็นเอ็ดดี้ ฮาวบรรยากาศในช่วงเวลานั้นเนี่ยนักเตะทุกคนโดนบ่นหมดเลยฮะเพราะว่าไม่ชนะใครเลย แล้วก็ เก็บได้ประมาณสัก 6-7 แต้มเองมั้งถ้าผมจำไม่ผิดจาก 14 เกม แน่นอนหนึ่งในคนที่บ่นก็คือผมเนี่ยแหละ แล้วก็หนึ่งในนักเตะที่ถูกแฟนบอลบ่นมากที่สุด มันก็คือแม็กซิแมงเนี่ยแหละฮะในฤดูกาลนั้นเนี่ยเขาเล่นได้ 14 เกมแรกเล่นได้แบบ มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเค จากที่เคยชอบที่เคยตื่นตาตื่นใจกลายเป็น ทรงผมขัดใจแม่ ฟอร์มแย่ขัดใจคุณ ตอนนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะบ่นแฟนบอลบ่นแฟนบอลบ่นตลอด ในกลุ่มของแฟนบอลนิวคาสเซิลเนี่ยแม็กซี่แมงขี้เลี้ยงแม็กซี่แมงไม่จ่ายถ้าจ่ายลูกนั้นน่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้ แต่แล้วครับหลังจากการเข้ามาของเอ็ดดี้ ฮาวมีการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างสโมสรเอ็ดดี้ ฮาวเข้ามาครับเขาเปลี่ยนทีมได้เยอะมากหนึ่งสิ่งที่เขาสามารถเปลี่ยนได้นั่นก็คือการเปลี่ยนนักเตะที่เคยมีความไม่มั่นใจในตัวเอง เล่นด้วยฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีโดยเฉพาะนักเตะปีกอย่างแม็กซิแมงรวมถึงอัลมิรอนให้กลายเป็นนักเตะที่เล่นได้อย่างมีความมั่นใจ เชื่อมั่นในตัวเอง มีวินัยเกมรับที่ยอดเยี่ยม ตัดสินใจได้เด็ดขาดมากขึ้น และที่สำคัญครับ ไม่ได้ขี้เลี้ยงตะพึดตะพือเหมือนเมื่อก่อน เล่นร่วมกับทีม เล่นร่วมกับเพื่อนได้ดีขึ้น จนกระทั่งในครึ่งฤดูกาลหลังนั้นของแม็กซิแมงเขาฟอร์มการเล่นดีเลยฮะนิวคาสเซิลทะยานจบอันดับที่ 11 แม็กซิแมงลงในฤดูกาลนั้นเนี่ยทั้งหมด 35 นัด เยอะที่สุดเท่าที่เขาเคยลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ 1 ฤดูกาลนะฮะ แล้วก็มีส่วนร่วมกับประตูแตะ 2 หลักเป็นครั้งแรกด้วย โดยฤดูกาลนั้นเนี่ยเขายิงไป 5 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์รวมกันเนี่ยคือ 10 ประตูนะครับที่เขามีส่วนร่วมกับประตู หลังจากนั้นในฤดูกาลต่อมาครับ ฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ซึ่งก็คือฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยแหละ เขามีอาการบาดเจ็บนะครับ สลับกับมี นักเตะที่เป็นตัวเลือกมากขึ้นในตำแหน่งกราบซ้ายแล้วก็กราบขวาให้กับทางด้านของเอ็ดดี้ ฮาวครับ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายเนี่ยมีทั้งโจลินตันนะครับ แล้วก็มีอเล็กซานเดอร์ อิซัก โจวิลล็อกนี่ก็เล่นได้ Anthony Gordon เข้ามาใหม่ก็เล่นได้ ฝั่งขวาเนี่ยตัวเลือกก็มีทั้งอัลมิรอนนะครับ มิเกล อัลมิรอน รวมไปถึงจาคอบเมอร์ฟี่ รวมไปถึงทางด้านของเอเลียตแอนเดอร์สันนี่ก็เล่นได้ ส่วนแม็กซิแมงเนี่ยนอกเหนือจากอาการบาดเจ็บแล้ว ฟอร์มการเล่นก็ drop ลงหลังจากที่เจ็บออดๆแอดๆนะครับ แล้วก็ตัวเลือกอื่นๆก็มีมากขึ้นอย่างที่ผมบอกไปครับ นั่นก็ทำให้จำนวนการเล่นของแม็กซิแมงนะครับพอทีมมันโตขึ้นมีตัวเลือกมากขึ้น ก็มีการเล่นที่น้อยลงฮะลงสนามทุกถ้วยทุกรายการไปเพียงแค่ 31 นัด และ premiere league เนี่ยเขาลงสนามไปเพียงแค่ 25 เกม โดยเป็นตัวจริงแค่ 12 เกมเท่านั้น น้อยที่สุดเท่าที่เขาเคยเล่นมานะครับ 4 ฤดูกาล ลงสนามทุกถ้วยทุกรายการ 31 เกม ยิงได้แค่ 1 ประตูแล้วก็อีก 5 แอสซิสต์แม้ว่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถือว่ามีฟอร์มการเล่นที่มีมาตรฐานระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็มีส่วนช่วยให้นิวคาสเซิลเนี่ยจบอันดับที่ 4 ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปีเต็ม แล้วก็ไปถึงระดับเป็นรองแชมป์ในศึกฟุตบอลถ้วยคาราบาวครับนะฮะในรอบหลาย 10 ปีนะครับที่สามารถที่จะเข้าชิง แต่ท้ายที่สุดครับด้วยฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวนะครับในช่วงปีล่าสุด อาการบาดเจ็บที่เข้ามาบ่อยครั้งมากขึ้น แล้วก็มีตัวเลือกเยอะขึ้นครับที่ผมไล่ list ไปเมื่อกี้บวกกับฮาวิบาร์นส์ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับมาจากเลสเตอร์ซิตี้ในราคาราวๆสัก 25-30 ล้านเนี่ยแล้วก็กองกลางเนี่ยมีซานโดโตนาลีเข้ามา ซึ่งทำให้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนวิธีการเล่นด้วย อาจจะเป็นปกติจะเป็น 4-3-3 ก็อาจจะเป็น 3-5-2 หรือเป็น 4-2-3-1 ซึ่งลดบทบาทปีกไปอีกระดับหนึ่ง ซึ่งแม็กซิแมงเนี่ยเขาสามารถเล่นได้เพียงแค่ปีกด้านข้างนะครับตามถนัดเท่านั้นทั้งซ้ายและขวาโดยเฉพาะทางฝั่งซ้าย เขาไม่ได้มี option ที่จะหุบเข้ามาเป็น playmaker ได้ หรือเป็นกองกลางได้ หรือเป็นกองหน้าตัวเป้าได้ มันไม่ได้มี option เยอะถึงขนาดแบบอเล็กซานเดอร์อิซักหรือแม้แต่ Anthony Gordon ที่หุบเข้ามาเป็น AMC ที่เป็น attacking midfield ได้นะครับนั่นก็ทำให้ สุดท้ายแล้วครับด้วยปัจจัยหลายต่อหลายอย่างนักเตะรายนี้ก็ต้องออกจากทีมไปนะครับท่ามกลางความเสียดายแล้วก็แฟนบอลก็เสียใจเหมือนกันนะครับปล่อยไปอยู่กับอัลอาลีในลีกซาอุดิอาระเบียครับ23ล้านปอนด์โดยประมาณนะครับทิ้งความมีเอกลักษณ์เล่นได้หวือหวาสนุกสนานมีบางช่วงที่ทรงผมขัดใจแม่ฟอร์มแย่ขัดใจคุณเลี้ยงตะพึดตะพือให้แฟนบ่นให้แฟนด่าไม่จ่ายไม่ส่งจังหวะนี้มันน่าจ่ายมันไม่จ่ายสักทีวะไอ้จังหวะนี้มันน่าส่งมันไม่ส่งสักทีวะโดนบ่นประจำอ่ะพูดง่ายๆก็คือผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงกับนักเตะคนนี้แต่จริงๆแล้วลึกๆแฟนบอลนิวคาสเซิลผมว่าก็รู้สึกรักนะครับแล้วก็รู้สึก สนุกสนานที่ได้ดูแม็กซิแมงเล่นอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เสียดายครับแต่ว่าฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้ครับมันมีวิถีฟุตบอลมีคนเข้ามามีฮาวิบาร์นส์เข้ามานะครับมีโตนาลี่เข้ามาก็ต้องมีคนจากไปนะครับก็ต้องไปอยู่ กับทีมอื่นเป็นเรื่องปกติครับแต่ว่าผมเชื่อว่านี่คือการจากกันด้วยดีนะครับของแม็กซิแมงแล้วก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดและสุดท้ายครับปิดท้ายผมก็อยากพูดถึงสิ่งที่แม็กซิแมงครับได้กล่าวก่อนที่จะอำลาสโมสรไปนะครับซึ่งถือว่าเป็นคำกล่าวที่เป็นในเชิงบวกครับเป็นการจากกันด้วยดีแม็กซิแมงพูดนะครับ4 ปีที่แล้วเนี่ยผมได้สวมเสื้อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเป็นครั้งแรกแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นเพียงแค่ นักเตะนิวคาสเซิลเท่านั้นแต่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นชาวจอร์ดี้ด้วยนี่คือการบอกลาที่มีอะไรที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นนะครับจากเดือนแรกที่ผมเข้ามาแล้วได้เจอผู้คนในเมืองนี้ผมเข้าใจพวกเขาอย่างถ่องแท้นะครับแล้วก็หลงไหลในสิ่งที่พวกเขาเนี่ยรักอยู่ตลอดนั่นก็คือสโมสร ทุกอย่างมันมีความสำคัญต่อตัวของเขามากนะครับไม่ว่าจะเป็นการได้ลงสนามไม่ว่าจะเป็นการได้ช่วยทีมต่างๆได้แอสซิสต์แล้วก็ได้ยิงประตูตลอด4 ปีที่ผ่านมาอยากจะบอกว่าเขาเนี่ยรักนิวคาสเซิลแล้วก็มีโอกาสที่ดีนะครับตลอดในวันที่ได้เล่นให้กับสโมสรแห่งนี้แล้วก็เขารู้สึกรักสโมสรแห่งนี้แล้วก็ตกหลุมรักมากๆเลยนะฮะแล้วก็อยากอยู่ช่วยทีมเนี่ยให้มีฟอร์มการเล่นที่ดีรอดพ้นจากการตกชั้นแล้วก็มีอนาคตที่สดใสแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วฟุตบอลมันก็แบบนี้ฮะเขาก็ต้องย้ายออกจากทีมไปเขาขอขอบคุณทุกคนอย่างสุดซึ้งไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมนะครับแฟนบอลสตาฟโค้ชแล้วก็สโมสร เขาเห็นข้อความของทุกคน ที่มาบอกลาที่มาพูดกับเขานะครับแต่ว่าแม้ว่ามันจะจบลงตรงนี้ แต่ว่าสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับมันก็ยังอยู่ในใจแล้วก็เรื่องราวอื่นๆเขาก็ต้องเดินไปต่อนะฮะเขาก็บอกว่าเขารักที่นี่จนหมดหัวใจนะครับแล้วก็มีโอกาสเขาก็จะกลับมาที่นี่ครั้งหนึ่งนี่คือคำพูดของแม็กซิแมงนะครับที่ได้พูดถึงชาวจอร์ดี้หรือว่าแฟนบอลของนิวคาสเซิลในวันที่เขาเนี่ยจะต้องย้ายออกจากทีมไปผมว่ามันก็เป็นช่วงเวลาที่เขาก็พิสูจน์ตัวเองได้แล้วนะครับ4 ปีที่ผ่านมาว่าเขาเนี่ยทุ่มเทแล้วก็เต็มที่กับสโมสรแม้ว่าจะมีบางช่วงที่ฟอร์มการเล่นที่ไม่ดีโดนแฟนบอลบ่นแต่ว่า ภาพรวมทั้งหมดผมว่านี่ก็คือหนึ่งในนักเตะปีกนักเตะแนวรุกที่แฟนบอลเนี่ยชื่นชอบชื่นชมแล้วก็มีความจัดจ้านนะแล้วก็อยู่ในใจของแฟนบอลชาวทูนอาร์มี่ทุกคนครับยังไงก็ขอให้โชคดีสำหรับอแล็ง แซงต์-มักซิแม็งมีโอกาส ถ้าอนาคตนะฮะมีโอกาสก็อาจจะได้กลับมาร่วมงานกับนิวคาสเซิลอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะฮะนี่คือเรื่องราวของอแล็ง แซงต์-มักซิแม็งที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้ครับโดยเฉพาะแฟนบอลของนิวคาสเซิลที่พิมพ์กันเข้ามานะครับอยากให้พูดถึงแม็กซิแมงในวันที่เขาเนี่ยต้องเดินทางออกจากทีมไปอยู่กับอัลอาลีไปอยู่กับลีกซาอุดิอาระเบียครับถ้านะครับแฟนบอลท่านไหนนะครับอยากที่จะให้ผมพูดเรื่องไหนโดยเฉพาะเรื่องของนิวคาสเซิลนะเรื่องนักเตะคนไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกับเรื่องราว JohnStory กันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ